สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมสวนป่ายางนาที่พี่พรปลูกนะคะ น้องกำลังสวย อายุก็ประมาณจะเข้าปีที่ห้าแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่พรปลูก เองกับมือเลยนะคะ เมื่อก่อนที่แปลงนี้เป็นที่น้ำท่วมนะคะเพื่อนๆ ปล่อยทิ้งรกร้างว่างเปล่าไว้นานนะคะ เพิ่งมาฟื้นฟู พี่พรก็ ขุดดินนะคะเพื่อนๆให้เป็นคลอง แล้วดินในคลองขึ้นมาทำคู บนคูพี่พรก็ปลูกป่านะคะ ในคลองก็มีสัตว์น้ำมีปูมีปลานะคะธรรมชาติ แต่พี่พรไม่ได้มา หากินหรอกทุกคน เพราะที่บ้านไม่ฆ่าสัตว์ <laughs> ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปนะคะ